เนี่ยเอาไปน้องหนึ่งค่ะหนึ่งคะขอเป้หน่อย เราเก็บหลักฐานมาด้วยอะค่ะ
เรื่องอะไร
เพราะว่า
กล้องวงจรปิดเอา
อันเนี้ยคือตรงสอนอลุมพินีก็มีเยอะมาก
เต็มไปหมด
เยอะเลยค่ะ ตอนนี้
ตรงสอนอ
ตรงราชประสงค์
อันนี้เก็บหน้าแม็ก
ตรง
อันนี้ตรง
หน้าแม็ก
จับตัวจับตัวคนจับจับตัวคนโปรยได้ไหม
ไม่ได้มันโปรยทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว
สามทุ่มกว่าสองเนี่ยสองทุ่มกว่าสามทุ่มแล้วก็จาก
ใช่
เอ่อตอนที่เอาเครื่องเสียงมาตอนที่เราชุลมุนกันอยู่อะ
พวกกล้องวงจรปิดว่าใครเป็นคนโปรย
อันนี้หน้าแม็กเลยนะคะ
เวลาที่แน่นอนเหรอสามสองทุ่มถึงสามทุ่มก็จะอย่างนั้นแหละ
ตอนกำลังเดินใช่ไหม
นะแถวหน้าพระภูมิเนาะ
มันชุลมุนก็ไม่ได้มันยังเก็บไม่หมด
แจ้งความพี่พี่เป็นตำรวจพี่ต้องรับแจ้งความ
มาเนี่ยนะเต็มต้นไม้ตรงตรงต้นไม้อะเต็มเลยแล้วรถมันเยอะแล้วก็ไปเก็บไม่ได้ แล้วอันนี้ก็คือตรงท้องถนนส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เก็บมานะคะ เป็นกระสอบเลยก็คือมีการเล่นแบบเนี้ยใช่ค่ะเป็นกระสอบเลยแล้วการที่เอาลูกมาโปรยแบบนี้ อันนี้แจ้งความเลยค่ะอันนี้ก็คือแจ้งความเลย
แจ้งแล้วไม่ใช่เงียบนะต้องต้องติดตามด้วยนะ เพราะนี่เรื่องใหญ่นะ
อันนี้เดี๋ยวมันจะเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียนะครับว่าสนลุมพินีรับแจ้งความ เราก็จะ
แน่นะ
ลูกคุณโบอะค่ะก็ใช่ค่ะมันเอามาโปรยอันนี้ก็คือจากแยก
ไอ้แบบนี้มันหน้าตัวเมียชัด
จากสี่แยกราชประสงค์หน้าแม็กแล้วก็ฝั่งฝั่งนู้นด้วยก็คือเก็บรวมกันมาไม่ได้เลย
ๆเอาแล้วแล้วคุณตำรวจจะ
ก็คือหลังจากที่เราอ่ะขึ้นรถมา
ทำยังไง
ใช่ใช่หลังจากที่คุณโบขึ้นรถมาได้สักพักนึงอะค่ะ แล้วเราก็
คาดว่าจะโปรยตั้งแต่ อ่ะได้ผมเป็นพยานได้ผมเป็นคนเก็บมาด้วยเป็นคนเก็บ
อ่าได้ค่ะ
เป็นคนเก็บครับ
ค่ะ
โบก็รู้ว่าใครเป็นพยานโบบ้าง
อ่า
แจ้ง
โบผู้เสียหายไง
แจ้งแล้วก็เป็นพยาน
อันนี้หลัก
ว่าเป็นคน
ฐานที่เราที่เราเป็นคนเก็บมา
เก็บเจอ
จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมันเป็นคดีอาญาในแง่แบบว่าเผยแพร่ข้อความอนาจาร
อ่าสื่อลามกอนาจารที่สาธารณะไหม
ซึ่งโมเมมันต้องเป็นผู้เสียหายไหมหมายถึงว่าเป็นคดีที่ตำรวจดำเนินการ
อันนี้อันนี้ไม่ไม่เราเราต้องใส่ว่าอาจจะเรื่องการประมาทในการโฆษณาประมาณนี้อะไรประมาณ
อ่าแต่ถ้าแบบว่าเราเอา
ไม่ไม่โบโบโบต้องเป็นผู้เสียเป็นผู้เสียหาย
อ่าฮะ
แล้ว
แล้วทำไงให้ให้ตำรวจดำเนินการเองด้วยได้คะ เพราะมันมีสองส่วน
รู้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 จุดไหมว่าว่าตรงไหนเนี่ยตำรวจจะไปไล่กล้องเองว่าใครคุย
นั่นแหละ
อืมอันนี้หน้าแมคโดนัลด์
พยานพยานต้องชัดเจนว่า
ค่ะ มีรูปถ่ายว่าเราเก็บมาตรงไหนยังไงด้วยอะค่ะ
เบื้องต้นคือ ลำดับเรื่องว่าจับตัวนั้นปุ๊บ ลำดับเรื่องจับนั้นปุ๊บใช่ไหม
กระสอบ เลย
ลูกคุณโบกับ
ดูคลิปให้โซเชียล
เก็บไว้ร้อยเวร แล้วกับเรื่องว่าโบโบจัดเรื่องมาปุ๊บใช่ไหม
นี่เป็นเครื่องปริ้นเดียวกันด้วยเพราะวันก่อนก็ดำๆแบบ
นี่ อันเนี้ยจากตรงเนี้ยจากแยกราชประสงค์มาตรงทางรถขึ้นนี่ค่ะ
เก็บเก็บเก็บไว้แล้วเป็นพยานให้ให้ให้โบเขานะ
ไม่จริงๆอย่างที่บอกคือที่คุณโบกำลังจะแจ้งคือมันต้องมีสองส่วนก็คือส่วนที่ความผิดของความผิดที่มีผลต่อคุณโบเองกับอันที่สองอันแรกอีกอันนึงคือความผิดที่ในเรื่องของการอนาจารปล่อยอันนี้คือคุณตำรวจต้องทำอยู่แล้วกับส่วนที่คุณโบต้องแจ้งต้องเป็นสองอันถูกไหมครับ
ไอ้ตรงตรงนี้คือให้ให้ปรึกษาได้แต่ตรงนั้นเป็นเป็นเป็นเรื่องของร้อยเวรเนี่ยเขาจะ
อ่าได้ถ้างั้นก็ร้อยเวรอันนี้เราแจ้งให้ร้อยเวรก่อนเลยว่าร้อยเวรต้อง
แจ้ง
เป็นนั่น
พร้อมกับมอบหลักฐานเลยได้ไหมคะ
อ่าอันนี้ไม่ต้องให้คุณโบแจ้งเลย อันนี้เราแจ้ง ใช่ ก็ลงบันทึกประจำวันแล้วก็แจ้งว่าดำเนินคดีถึงที่สุดถูกไหมซึ่งอันนี้ร้อยเวรต้องเป็นคนทำต่อ ซึ่งคุณโบไม่ต้องทำอะไรต่อไป ใช่
เดี๋ยวบอกบอกว่าพูดกับโบแล้วเดี๋ยวโบ
ขึ้นไปคุยอีกรอบมาไปด้วยกัน
ไปไปไป
ไปแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
หนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะ
พยานพยานที่รู้
พี่แมวอ่ะ
พี่แมว พี่แมว
เนื่องจากขณะที่ ผู้ชุมนุมที่เดินตามมาสน.ลุมพินี พบ พบใบปลิว ของ ที่เป็นข่าวดังตามคลิปของครูโบ จึงมีการเก็บมาแล้วก็นำมาแจ้งให้กับสน.ลุมพินี ดำเนินคดี แล้วพบว่า ใบปลิวที่ โปรยมาจาก บน สกายวอล์ก แยกราชประสงค์เป็น เป็น ลักษณะเดียวกับ ครั้งที่แล้วที่ที่ถูกโปรยมา ตอนนี้มวลชนก็ กำลังรออยู่ เป็นกำลังใจ ให้กับกลุ่มแกนนำ ก็คึกคัก ยังไม่ยอมถอยกลับ อยู่ในสน.ลุมพินี ส่วนตัว ครูโบและพยานที่เก็บเอกสารก็ขึ้นไป พบร้อยเวรข้างบนเพื่อลงบันทึกประจำวันการแจ้งความ เดี๋ยวตอนครูโบลงมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจาก เอ่อ เราคงได้สอบถามเรื่องของเครื่องเสียงแล้วก็เรื่องของคดี ที่พอให้คำตอบได้ ก็เดี๋ยวเตรียมพบไลฟ์ใหม่อีกรอบนะคะ